มีอะไรใหม่ๆในโซเชียลมั่งเนี่ย เฮ้ยโบดูนี่ดิ เฮ้ยคาเฟ่แมวเขามีโปรโมชั่นใหม่ประจำเดือนด้วย อาหารหน้าแมว <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องลองไปกินหน่อยละว่าแต่ว่าพี่ฝนเป็นยังไงมั่งนะวันนี้ เลี้ยงแมวต้องสิบกว่าตัว ไปดูกันหน่อยดีไหมโบ บู ไป เดี๋ยวไปดูพี่ฝนหน่อยป่านนี้เลี้ยงแมวกันจนหน้ามืดไปแล้วละมั้งบู อืม ว่าแต่ว่า อาหารแมว หมดหรือยังนะ มาเร็วโบมาเร็วบู นี่ไง บ้านเงียบเชียบเลย พี่ฝน เงียบเลยพี่ฝน อยู่ไหนเนี่ยอ้าว ทำไมพี่ฝนตัวสีม่วงล่ะ เอาไม่ใช่นี่นะ นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ฝน
เออเออเออ
ฮัลโหล
เออ
ตื่นตื่นตื่น
เออ
โอ้โหเงียบเลย พี่ฝน
โอ้ยเจ็บก้นน่าดู โอ้ยทำไมเจ็บก้นแบบนี้ ใครมา
เรียกไม่ตื่นสักที
ใครอะใคร
โอ้โหพี่เอกไงเรียกต้องนานแล้วเนี่ย
เอา เอา เอาพี่เอกเหรอเอา
เออ
เดี๋ยวทำไม เดี๋ยวก่อน เอาทำไมพี่ฝนลงมาอยู่ข้างล่างอะ
จะรู้ไหมล่ะเปิดประตูก่อนเร็ว
เฮ้ย เอาแล้วแมวรัตนามันนอนอะไรที่นอนพี่ฝนเนี่ย อะไรกันเนี่ยแล้วแมวพระราชามาทำอะไรที่เครื่องคอมอะไรกันเนี่ยพี่เอก
พี่เอกก็ไม่รู้เลี้ยงยังไง
โอ้ยโอ้ยเจ็บก้นหมดแล้วอะเข้าบ้านมาก่อนเร็ว
เฮ้ยวันๆมีแต่เรื่องไง
อืมโหเหนื่อยมากเลยอะ แล้วไหนพี่ฝนลงไปนอนข้างล่างก็ไม่รู้
อืม อ้าว
อืม
แล้วพี่เอกจะรู้ไหมล่ะอยู่คนละบ้านเนี่ย
เจ็บไปหมดเลยเอาวันนี้มีอะไรหรอ
เออเห็นเขาว่าคาเฟ่แมวน่ะมีโปรโมชั่นสุดคุ้มประจำเฮ้อตัวอะไร
<laughs>
อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็แมวไง
อืม
เฮ้ยคราวที่แล้วตามหามาสิบตัวรวมปุ๊กปิ๊กอีกหนึ่งเฮ้ยเป็นเท่าไหร่อ่ะ <laughs>
ก็เป็นสิบตัวนั่นแหละ
หรอ
เออ
เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
ก็แมวอะดิ
นอนอยู่วันเนี้ยนะ
เออแถมกินเก่งกันมากๆเลยอ่ะ
โอ้โหแต่ละตัวอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรนะ
มีโปรโมชั่นสุดเด็ดประจำเดือนเป็นขนมปังหน้าแมว
ขนมปังหน้าแมว
อืม
ที่ไหนอะ
อยู่ที่คาเฟ่แมวแล้วนี่เอง
คาเฟ่แมวงั้น จะพาไปกินเดี๋ยวพี่ฝนขอไปอาบน้ำก่อนก็แล้วกัน
ตังจะพอพวกนี้ไหมเนี่ย
โอ้ยปุ๊กปิ๊ก ฉันเหนื่อยมากเลยอะ
อ่ะก็เอามาซะเยอะนี่นุช
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเออเออเออกอดเข้าห้องน้ำเออเดี๋ยว <laughs>
เฮ้ยมีทุกที่จริงๆ
โอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันจะไปอือหืออืออือแต่แบบว่าเออเออไม่ไหวแล้วล่ะสงสัยคงต้องไปอาบน้ำก่อนแล้วละมั้ง เฮ้ยทำไมเยอะแยะไปหมด อาบน้ำให้สบายใจหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยอะไรชมพูชมพูอยู่ข้างในเอ้า ปุ๊กปิ๊ก
อะไรอ่ะ
ทำไมปล่อยให้แมวมาอาบน้ำน้ำน้ำร้อนพี่ฝนเนี่ย
ไม่ได้ปล่อยเขาเข้าไปเอง
เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ตลอดเลยเนี่ย เธอ เหงา เหงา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  อะไรกันพูดเหมียวเหมียวเหมียวไม่รู้เรื่องปุ๊กปิ๊กเขาพูดว่าอะไร
ฮะไม่ได้ฟัง
<laughs> อะไร <laughs> ทำไมมาอยู่ในห้องน้ำ เฮ้ยเอาปล่อยอยู่ไปก็แล้วกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนของบ้านบ้างเนี่ยบ้านแคบไปหมดแล้วเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
ก็เอามาเลี้ยงเองนี่นะ
เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่เอกบอกว่ามีคาเฟ่แมวอ่ะเขามีโปรโมชั่นอะไรก็ไม่รู้ฉันจำไม่ได้ เดี๋ยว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 เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยอ่ะพี่เอก
อือหือก็ไปเลี้ยงซะเยอะพี่ฝน
แล้วอาหารก็หมดอ่ะสงสัยต้องพาไปกินข้างนอกกันด้วยละมั้ง
<laughs> เหรอแล้วจะเลี้ยงไหวเหรอเนี่ย
ไม่รู้ดิตังก็ไม่ค่อยจะมีแล้วอ่ะช่วงเนี้ยแต่ว่าเอาเขามาเลี้ยงแล้วอ่ะนะก็ต้องพาไปอยู่ดีอ่ะมาตามมาเร็วโอ้โหนอนหลับซะ
อืมพี่เอกว่าเยอะไปนะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยมานี่มานี่เจ้าแมวเหมียวมาแมวสีขาวมานี่มาเร็ว
<laughs> เมียว
มามามา มาเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะหิวกันแล้วใช่หรือเปล่า
เมียว
นี่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
สอง
สองแล้วใช่ไหม
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
นี่ไงนอนอยู่ตรงเนี้ยแถกเถือกอยู่ตรงเนี้ยมาเร็วมาเร็ว เหงา เหงา
อือหือ
มามาโอเอโอเอมาเร็ว เชื่องดีนะเห็นไหมล่ะ
อืมก็เชื่องดีอะนะ
<laughs> แมวอะไรตัวใหญ่ <laughs> ได้ได้อยู่ในห้องน้ำอีกตัวนึงเหงาเหงาปุ๊กปิ๊กเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ตัวเบลเริ่มเลยอะ บอกว่ากำลังอุ่นๆเลย
กำลังอุ่นๆเลยเหรอเดี๋ยวก็สุกพอดีมาแล้วลงมายังไม่ได้แปรงขนอาบน้ำอะไรเลยเนี่ยแต่ว่าแช่นานขนาดนี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออปกปิกว่าขนร่วงหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวในห้องน้ำนี่มากินน้ำในโถส้วมเหรอ
เนี่ยมากินอึเหรอ
<laughs> โอเอโอเอไม่ได้ว่าไม่ได้ว่ามามาตามมาตามมาหยาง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 เขาว่าอะไรอะปุ๊กปิ๊ก
โอ้ยไม่รู้ปุกปิกโดนเหยียบ
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตรงนี้อีกกี่ตัวเนี่ยสองตัว
หลายหลายตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวรัตนา ตื่นได้แล้วยาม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 พูดว่าอะไรไม่รู้เรื่องเลยยาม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 เอองั้นตามมาก็แล้วกัน
ฮะ อย่ามายุ่งกับฉันกำลังนอนอยู่ดีๆเกะกะจริงๆมนุษย์นี่
เอาล่ะ อ๋อแมวรัตนาพูดอย่างเงี้ยเหรออืมมาแมวพระราชาลงมาได้แล้ว มา ลงมาเดี๋ยวไปกินข้าว รู้สึกว่าแมวรัตนานี่จะเรื่องมากที่สุดนะมาแย่งที่นอนพี่ฝนด้วยนะ อุ้มมานี่เลยฮึบไม่อื้อหือตัวหนักอย่าดันอย่าดันขอทางหน่อย ขอทางหน่อย
ก็ไม่ได้ดันนะแต่ยืนกันเต็มไปหมดแต่ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
เฮ้ย กี่ตัวแล้วเนี่ย ไหนนับสิหนึ่งสองสามโอ้ยนับไม่หมดอ่ะมีอย่างหมดยังอ่ะ หมดแล้วยัง
ไม่รู้ว่าพี่ฝนเอามากี่ตัวล่ะ
สิบตัวไง
เหลืออีกสองตัวเปล่าหรืออีกสามตัวเนี่ย
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวออกไปนับข้างนอกกันดีกว่าดูท่าทางถ้านับในนี้จะไม่รอดหรือว่าเอ๊ะบันไดเปิดนี่ไงว่าแล้วเชียว
นี่นอนเหรอเนี่ย
เฮ้ยไปอยู่ทั่วทุกมุมบ้านเลยอ่ะ
ว้า
เฮ้ยเจ้าแมวสีน้ำเงินตามฉันมานะ
เมื่อ
เจ้าแมวไมมิ้นตามมาเร็วฮึบยำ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 เหงา เขาว่าอะไรปุ๊กปิ๊ก
อ่าเรายังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
อยู่ข้างล่างไหนก็อยู่นั่น <laughs> มาแล้วเดี๋ยวพี่เอกเมื่อกี้บอกมีโปรโมชั่นอะไรนะ
เพิ่งเพิ่งขึ้นมาเนี่ยอะไรอ่ะ ขนมปังหน้าแมว
ขนมปังหน้าแมว
ใช่
ราคาแพงเปล่า
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมเออยังดี
อืม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมีกี่ตัวแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าว หายไปไหนตัวนึงอะ
เอาไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย
ไม่ได้ทิ้งไว้ไหนพี่ฝนยังไม่ได้ไปไหนเพิ่งตื่นมาเนี่ยเขาจะไปไหนได้นอกบ้านมีป่ะไม่มีอะ ปุ๊กปิ๊กเพื่อนไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะต้องหลายตัวใครไปสนใจอ่ะ
อยู่ตรงไหนกันแน่
เออพี่เอกว่าดูให้ทั่วๆดีกว่าอยู่ห้องอื่นเปล่า
ไม่มีแล้วอ่ะปกติจะอยู่บนหลังตู้เย็นนะ
อยู่บนอยู่บนเตาไฟดิ
ไม่มีพี่เอก ไปไหนอีกตัวหนึ่งเนี่ยซนจริงๆเลยตัวเนี้ยซนซน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอนับให้ถี่ถ้วนอีกรอบหนึ่งสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นับยังไงก็ได้เก้า
อืมหนีไปที่อื่นแล้วเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมปุ๊กปิ๊กอีกอีกตัวหนึ่งเฮ้ยแต่แบบว่าตัวใหญ่มีมีสิบตัว ว่ากี่ตัวกันแน่เนี่ยลืมไปเลยว่างง <laughs> อ่ะงั้นเอาเป็นว่าครบแล้วละมั้ง
อือฮึ
หาอะไรกินกันดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวสั่งเลยขนมปังหน้าแมวโปรโมชั่นครับมีสิบสี่คนใช่ไหม
นี่ไงราคาถูกที่สุดในร้านแล้วล่ะ
เออก็เอาทั้งหมดกี่ชิ้นน่ะ
กี่ชิ้นก็ไม่รู้
ก็ต้องเอาเจ็ดชิ้นแถมแถมอีกอย่างละหนึ่งก็เป็นสิบสี่ชิ้นพอดีเลยอร่อย
ครบมั้งเอออร่อยดีนะเนี่ย
อืม
เออโอ้ยพี่เอกพี่ฝนเริ่มเลี้ยงไม่ไหวแล้วอะ
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้ดิเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงโอ้ยไม่ใช่คนอื่นเลี้ยง
เอาไปให้ใครเอาไปลองให้เจ๊สถานีตำรวจเลี้ยงดูไหมอ่ะ
ให้เจ๊เหรอ
ใช่
เจ๊สถานีตำรวจเขาจะเลี้ยงเหรอ
ไม่รู้ต้องลองถามดูดิพี่ฝนไม่ถามเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
เออก็จริงนะงั้นก็ลองไปดูก็แล้วกัน
อืม
มาเจ้าแมวเหมียวทั้งหลายฉันคงจะเลี้ยงพวกนายไม่ไหวแล้วล่ะฉันว่าฉันกับพี่เอกอ่ะจะพาพวกนายไปแบ่งให้คนในเมืองเลี้ยงบ้างนะ เหมียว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  เขาว่าอะไรอะปุ๊กปิ๊ก
อย่างนี้พวกเราก็อดซนที่บ้านนี้แล้วสิอาหารกำลังดีเลยทีเดียวเชียว
โอ้ยฉันเลี้ยงไม่ไหวแล้วจริงๆนี่ไงถึงแล้วเจ๊คะเจ๊ เจ๊คะว่าไงวันนี้ไม่มีงานทำหรือยังไงอ๋อวันนี้พวกเราออกเวรใช่ไหมพี่เอก
เออวันนี้เราไม่ได้เข้า
เออใช่เอาลืมถามเจ๊เลย
เอ้าแล้วไม่ถามเหรอล่ะพี่ฝน
ไม่ถามแล้วเดี๋ยวเขามีงานให้เราทำหนีก่อนดีกว่า
อะไรเนี่ย
หนีแล้วหนีแล้วเดี๋ยวนะพี่เอกดูเหมือนว่าวันนี้พี่ฝนคิดอะไรออก
อะไรอ่ะ
ที่วัดที่วัด
จะไปปล่อยวัดเหรอ
เออความคิดดีเหมือนกันนะ
มันจะดีเหรอ นะ นี่ไปลำบากวัดเขาอีกนะเนี่ย
เออนี่ไงโอ้มาถึงแล้วความคิดดีไหมเล่าวัดอ่ะวัดเลย
วัดเลยเหรอ
เออวัดอ่ะ
วัดกันไปเลย
<laughs> เอามาปล่อยวัดเหรอ
นั่นน่ะดิพี่ฝนจะเอาไปปล่อยทำไมที่วัดเนี่ย
ยำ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 ปุ๊กปิ๊กแปลดิ
ปล่อยพวกเราไว้วัดไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่มีอาหาร
มีเดี๋ยวก็มีคนมาเลี้ยงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทั้งเมืองนั่นแหละ ยำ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 
มันผิดกฎเทศบาลเดี๋ยวก็โดนจับหรอก
เอาละ <laughs> แหม ฉันพูดเล่นนิดเดียวใครจะพามาปล่อยลงฉันพามาหาอะไรบางอย่างนี่นี่นี่เลย
เอา
วิธีทางรอดของพวกเรา
ทำไรอ่ะพี่ฝนจะเอาน้ำมนต์ให้กินเหรอ
เออสวัสดีค่ะว่าไงเหรอคะคือว่ามีเรื่องอยากจะรบกวนนิดนึงค่ะเรื่องอะไรเหรอเออจะมาขอเช่าที่ขายของอะค่ะอ๋อได้สิจ้าแต่ว่าที่ตอนนี้มันเต็มแล้วนะเธอจะขายอะไรล่ะ เอิมฉันมีสินค้าบางอย่างที่จะมานำเสนอขายนะคะเออแต่ว่าจ่ายตังค์ด้วยนะคะที่เท่าไหร่ล่ะคะหนึ่งหมื่นบาทจ้าโอ้โหพี่เอก
เยอะไปไหมเนี่ย
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้ว มีสินค้าเยอะด้วยของขายเยอะเพียบเลยเนี่ยเยอะมากหลายตัวเลย
ทำไมจะขายแมว จะดีเหรอพี่ฝน
<laughs> เอาหน้าเอาหน้า โอ้โหพี่จอร์ด
อืมว่าไงน้องมานี
วิวันนี้คลึกครื้นจังเลยนะ
ใช่แต่ว่าเราออกมาเย็นไปหน่อยนะเนี่ยหุย มีงานตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
เฮ้ยพี่จอร์ดดูนั่นสิของขายเต็มไปหมดเลยอ่ะแถมมีตัวลายแปลกๆตรงนั้นด้วยนะ
อืม ไหนน่ะ
เดินมาดูเดินมาดูแล้ว
เฮ้ยอะไรมาแปะๆอยู่ตรงเนี้ย
เหงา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  โอ้โห แมวน่ารักจังเลยอุ้ยว่าแต่ใครเอาแมวมาไว้ตรงนี้นะ
อืม ตัวมันใหญ่ไปหน่อยนะแมวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแมวสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า จี เอ็ม โอ อ่ะ
นี่ก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ย
แมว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 เขาว่าอะไรอ่ะพี่จอร์ด
เออ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหตรงนี้ก็มี
หืม เป็นมัสคอตประจำร้านหรือไงเนี่ย มีเกือบทุกร้านเลยนะ
ขายดีครับขายดีวันนี้ขายดีมากเลยมีแมวกวักมาขายดีมากเลยครับ
พี่จอร์ดนั่นอะไรอ่ะ
อืม ฮะ
นั่นอะอะไรอ่ะ
เหมือน เหมือนเขาจะมี มีเหมือนมินิคอนเสิร์ตนะเต้นร้องเพลงอะไรกันเงี้ยนะ
โหดีจังเลยขอไปดูหน่อยนะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหมันมากเลยอ่ะพี่จอร์ด
ใช่แล้วดูสิ คุณหมอยังเต้นไม่หยุดเลย
โอ้ยสุดยอดเลยไหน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 ขอไปดูใกล้ๆหน่อยดีกว่ามีชาวต่างชาติมาด้วยอ่ะ
ไหนอะ
นั่นไงหัวเหลืองๆเห็นปะ
ชาวต่างชาติ
อ๋อมีชาวต่างชาติเฮ้ยแถมมีพี่ยองฮีกับสควิดเกมมาด้วยอ่ะ
หลุดมายังไงเนี่ย
สุดยอดเลยเดี๋ยวขอมานีเต้นหน่อยนะ
เออ พี่ก็เต้นด้วยคนละกัน
โอ้โหพวกเราคอนเสิร์ตวันนี้มันมากเลยนะ
เฮ้ย ชอบมากเลย ชอบมากเลย
ชอบมากเลยว้าวว้าวว้าวดูสิเขาเล่นกันเก่งมากเลยนะ
เออ พี่ฝน ไม่นึกว่าจะชวนมาเล่นเพลงตรงนี้ บุ๊กปิ๊กเบาๆหน่อย
<laughs> มาจ้ามาจ้าเลขเข้ามาเลขเข้ามารักแมวชอบแมวอย่าลืมโดเนทกันนะจ๊ะเป็นค่าอาหารแมวจ้า
อื้อหือ โฆษณาตลอดเวลา
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะมาพวกเราเต็มที่เลยเหมียว
อื้อหือ จัดไป จัดไป
จัดไป
บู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  ฮะ แมวอีกตัวเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะโบ ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยช่างมันก่อนละกัน กำลังมันเลย จัดไป รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ อะฮึบ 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 อะฮึบ
That my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.